ปันน้ำใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน จึงเป็นการตอบโจทย์ ที่ พระพุทธเจ้าของเราทรงสอนไว้ 2,600 กว่าปีมาแล้ว แล้วก็ใช้อย่างนั้น เพื่อ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะมีน้ำจิตน้ำใจที่จะ พัฒนาการต่อไปเรื่อยๆเพราะนั้นสิ่งแรกที่สำคัญก็คือน้ำใจ อันนี้ก็มาด้วยน้ำใจ ปันน้ำใจมา เพราะนั้นพระเราก็ปันน้ำใจให้เขาเพราะนั้นตอนนี้เราทิ้งกันไม่ได้ คณะสงฆ์ก็ปฏิบัติตามมติของมหาเถรสมาคม ต้องทำเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยทานังททันตุสัทธายะ ความเอื้ออาทรต่อกัน ใครเอื้ออาทรต่อกันก็คนไทย สองสีลังรักขันตุสัพพทา มาตรการภาครัฐ มาตรการภาครัฐสีลังศีลก็คือวินัยวินัยก็คือเครื่องมือในการจัดระเบียบสังคม นั่นก็ สีลังรักขันตุสัพพทา มาตรการภาครัฐก็คือการจัดระเบียบ เว้นระยะห่าง1 เมตรถึง2 เมตร ก็1 เมตรถึง2 เมตรก็ใช่ นั่นคือการจัดระเบียบ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสีลังรักขันตุสัพพทา สัพพทาก็คือในกาลทุกเมื่อ ในกาลทุกเมื่อคืออะไร ก็คือว่ามาตรการนี้ป้องกันโควิด ในกาลทุกเมื่อก็คือจบ ถ้าเข้าสู่ภาคปกติแล้ว ก็ขอ เจริญพรขอบคุณ วัฒนธรรม
2 ปีที่ผ่านมา คนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องชาวสุรินทร์ได้เผชิญกับภัยพิบัติ ซึ่งเรียกว่ามหันตภัยที่ร้ายแรง อย่างต่อเนื่องมาก็คือการแพร่กระจายของเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับ พี่น้องชาวสุรินทร์พวกเรา ยังจำเป็นจะต้องมีความร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อที่จะปกป้อง บ้านของเราให้มีความสุขเหมือนอย่างเช่นที่เราเคยดำรงความสุขตลอดมา วิถีชีวิตของพี่น้องชาวสุรินทร์หรือว่าพี่น้องคนไทย เรายังมีศาสนาเป็นเครื่องค้ำจุน เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ เรายังมีความเป็นชาติความเป็นคนไทย ซึ่งทั้งหมดนั้นเรารวมกัน อยู่ในสถานะอยู่ในบทบาทของคำว่าบวร ซึ่งบวรก็คือความร่วมไม้ร่วมมือ การร่วมใจกันระหว่างคณะสงฆ์ ในระหว่างพี่น้องประชาชนองค์กรต่างๆ และภาครัฐ หา ของ พี่น้องที่เผชิญอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทีมงานวัฒนธรรม ผมขอขอบคุณพี่น้องที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือปกป้องแก้ไขสถานการณ์โควิดในจังหวัดสุรินทร์ ผมขอขอบคุณทุกภาคส่วน ขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะร่วมมือร่วมใจกัน แก้ไขสถานการณ์ดังกล่าว ให้ลุล่วงไปจนถึงภาวะปกติที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างปกติและมีความสุขเหมือนเช่นที่ผ่านมาครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
สมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ ได้รับการปันน้ำใจจากวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ พร้อมมีจิตเมตตา ร่วมด้วยช่วยเหลือ ทางสมาคมศิลปิน ผู้ตกทุกข์ได้ยากในยามวิกฤตนี้ ขอยกมือวอนไหว้ กล่าวคำว่า ขอบคุณ
ขอบคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ ให้อายุถึง 100 พันปี ค่อยตายด้วยกัน สวัสดีครับ ทุกๆ คนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีไป